เช้าขึ้นมาตี 5:30นี่ก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คนแล้ว เรามาสายไปนิดนึง เมื่อคืนนอนหลับสบาย โอเค ไกด์ของเรานั่งไม่ติดแล้ว เครื่องบินสตาร์ทไปแล้วหนึ่งลำ ไกด์เราเดินแล้ว สอบถาม ได้เวลาขึ้นเครื่องสักที Landing อย่างปลอดภัยที่ Lukla Airport แล้วนะครับผม ปรบมือสิครับ รออะไรกันอยู่ และแล้วเราก็มาถึงนะครับ สนามบิน Lukla สักที อากาศที่นี่ดีนะครับผม อ่ะ ตามไกด์ไปก่อน จากสนามบินก็เลาะออกมาทางด้านซ้ายนะครับ เดินเลาะซ้ายของสนามบิน Lukla มาเรื่อยๆนะครับผม วนซ้ายนะฮะก็จะเป็นเส้นทาง trekking นะฮะ วันนี้เราจะเริ่ม start day one กันที่ณบัด now Welcome. <laughs> สนามบินที่ได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะได้ชมการ take off ของสายการบินสิทธาแอร์ เรานั่งลำนี้มานะครับ ทางจากสนามบิน Lukla ไปนะครับผมก็จะมี ร้านค้านะครับผม สามารถจะช้อปปิ้งได้ ทางที่จะเข้าไปยังประตูอุทยานนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างใหม่อยู่ กำลังทำใหม่ให้มันดีขึ้น นี่ครับเป็นภาพที่คงจะต้องทุกแก๊งจะต้องมาถ่ายกันนะครับผม
This is the welcome gate.
Yeah.
Pasang Lamu, yeah.
Pasang Lamu.
She is the lady of the in Nepal, yeah, from this down side.
อ่าฮะ อือฮึ
He's summit Everest.
Yeah.
After then he's back and expired.
อ๋อ
Pasang Lamo Sherpa.
อืม